สวัสดีสวัสดีค่ะ วันนี้แอดมาลงแนวทางหวยฮานอยให้อีกแล้วนะคะฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบสองหกสี่นะคะ ฮานอยแอดวันที่ยี่สิบหก เข้าแต่ตัว ตัววิ่งลูดนะคะสามนะคะสองแอดก็ไม่มานะคะ แต่ตัวที่แอดจับให้ก็ไม่เข้านะคะแต่เข้าตัวฟันรูดสามนะคะ มาดูแนวทางวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยค่ะ แนวทางวันที่ยี่สิบเจ็ดแอดขอจับคู่นะคะ เน้นเน้นวิ่งรูดหกแล้วก็แปดนะคะฮานอยวิ่งรูดหกแล้วก็แปดเน้นเน้นนะคะสองตัวนี้นะคะ ใครชอบตัวไหนก็รูดเลยนะคะ มาดูคู่แรกเลยค่ะ หกหก หกเจ็ด หก แปด แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นี่นะคะฮานอยฮานอยรวมพรุ่งนี้นะคะฮานอยแนวทางฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบสองหกสี่นะคะแอดขอเน้นเน้นวิ่งรูดหกกับแปดนะคะ ใครชอบตัวไหนก็จับนะคะไม่ชอบผ่านนะคะแอดลงให้แค่เป็นแนวทางนะคะ ฮานอย ฮานอย แอดขอเน้นๆฮานอยให้นะคะวิ่งรูดแปดนะคะฮานอยนะคะ ศูนย์แปด หกแปด แปดหก ศูนย์หก แปดเจ็ดนะคะห้าตัวนี้เน้นๆนะคะหกแปดแปดหกแปดเจ็ดศูนย์หกศูนย์แปดนะคะเน้นๆนะคะถ้าชอบนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดลงให้แค่เป็นแนวทางนะคะไม่ชอบผ่านเลยค่ะ แอดขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะแอดขอฝากช่องด้วยนะคะช่อง เก้าเก้า แอ พี พารวยค่ะ สวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ